มื้อนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการทำขนมเนาะ อันนี้จะเป็นขนมดอกจอกเนาะ เพิ่นทำเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่วันนี้นะคะจะมาให้ดู เป็นขนมดอกบัวแม่นบ่เพื่อน
บัวจ้า
ดอกบัวเนาะ
ดอกบัวอร่อยอร่อย
ดอกบัว ใส่กล่อง นี่ จะเอากรอบๆ เพิ่นก็จะเอามาไว้ตรงนี้ ช่วงว่างหน่ายยังบ่ทันได้ตัดอ้อยก็มาหารายได้กันพี่น้องจ๋า น้ำมันนี่ก็บ่ต้องใส่เยอะเนาะ แป้งเพิ่นก็ผสมแล้ว แป้งนี่ก็ผสมไอ้หยังเนี่ย น้ำตาล
จ้าจ้า
เอาได้ใส่กะทิ
กะทิ
กะทิด้วย
กะทิ
อ่า
น้ำตาล
น้ำตาลกะทิด้วยนะคะ รอให้เพิ่นก็จะเปิดไฟปานกลางแม่นบ่
ปานกลาง
ไฟปานกลางนะคะ
บ่แม่นปานกลางปานใดดอกอ่อนพุ่นล่ะ
อ๋อ เกือบอ่อนไป อ่า ตอนนี้ก็รอ รอให้เพิ่นสุกเนาะ อร่อยนะคะ อร่อย พอเสร็จแล้วเพิ่นก็จะเอามาพักไว้ตรงนี้นะคะ ตรงขอบกระทะนี่เนาะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะนี่เนาะกว่าจะสุก เพราะว่าเปิดไฟอ่อนๆเนาะ มันจะได้สวยแล้วก็กรอบอร่อยเนาะ กรอบนอกนุ่มใน ถ้าเวลาแบบ คนเยอะๆ มาเยอะๆ เพิ่นก็จะ นี่นะคะ เพิ่นมีกระทะหลายใบเนาะ เลี้ยงกัน อันนี้ช่วงนี้ก็คือ ทำ
ไฟสิเบิดแล้วนี่มันเปิดไฟบ่ได้แล้ว
กัก ตุนไว้ ไฟจะหมดแม่นบ่ อ๋อแก๊สจะหมดอ๋อ
แก๊สจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเราเริ่มกรอบนะคะ กรอบข้างๆแล้ว
เปิดไฟสองหัวบ่ได้เลยเปิดหัวเดียว
อ๋อ เพราะว่าไฟ จะหมดแล้วอ๋อ
แก๊สเบิด
เพิ่นก็จะเอามาพักไว้ตรงนี้นะคะเนาะ
แก๊สเบิด
หามาแซ่บๆนำกันนะคะ เดี๋ยวก็เพิ่นก็จะเอา อีกอันใหม่ มาใส่ นี่ แซ่บหวานกรอบอร่อย